บายดีพี่น้อง
พระเจ้าขอถ่ายรูปเพิ่นเพิ่นกระทู้หญ้าใส่ได้เพิ่น
อืม
สบายดีลูกสบายดีสลูก
รับตาเบื่อเบื่อ บอกห้ามไปใส่มาลูกบอกบอกบอกป้าลุงไว้บอกห้ามไปใส่มา
ห้ามไปใช่มา
ฉีดยาสิน้ำแม่
บอกห้ามไปใส่มาลูก
นา
ไปฉีดยากับไผลูก
ฉีดยา กับแม่นี่
ไปฉีดยากับแม่
ฉีดยากับแม่
มีแต่อื่นเขาด้วยจะเปิด
พาน้องอีมาเล่นน้ำน้องอาเต้
ตุ้ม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 
น้องอาเต้ฮะก็มาแต่ฉีดยานำแม่ กินไอ้แซงแห่งกระยากอยู่ชวนเขาไปซื้อ
ใส่มากิน
เออ สั่งขึ้นมากินทำไม ไอ้แซงแห่งกะ
ที่ว่าอีอันไอ้ไส้เห็ดเป็นนัวมันนัวโพด
นด
โอ้ยเฮาบอก
นด
มันตั้งมือตะกี้แต่มันนัวเพราะแล้วจะปวดเบิด
นดไปแล้ว
อันยิ้มหวานดูอันยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานจะปลาลุงดูเต้
กินหมดเลย
อันยิ้มหวานนะยิ้มหวานนี่ ยิ้มหวานให้ติ้วดูไหมยิ้มหวานดูยิ้มหวานจะปลาลุงดูลูก เต้ โอ้ยหนาจะเต็มกล่องโผดโพอันยิ้มหวานดูลูกอันยิ้มหวานดูอาตาหวาน ตาหวานยิ้มหวานดูเต้เอ้ย เต้ เต้ยิ้มหวานตาหวานดู เต้
แล้วไง
จะเรียกผัวโทรมาคืนนี่นะ
ยิ้มหวานตาหวานดูเต้
ตกมาตกตุ้ม
ฮะ
ดูดู
อ่า
ดู
อ่านมายิ้มหวานดู
โน นาไทตี้
อ่ะแกกินแกกินไหม
แกกินแกกิน ป้าวันนี้ไปแกกิน
บ้านนะโอ้ยบ้าน
วันนี้ไปแกกินนะ ไปแกกินอยู่ไหน นี่ใส่รถอีใส่รถอีนี่
โอ้ยอยากขนมน้ำน่อง บ่ห้ามอยากขนมน้ำน่องบ่ลูกขอน้ำน่องกินเด้อ ขอกินน้ำน่อง
แก แกะ จะแกะ ขายมาแล้วมันจะมุนมาแล้วนะ
คือสิแบบมาคืออันนี้คือสิเป็นของใต้ฮะกับมา คืออาบเดินไปคนกับมันก็ห้าแล้ว แล้วก็สิมากัน เอาเขา
เจ๊
ไหลมาเส
มาคบกินมา
เบิ่งดูบ่คำในกล่องให้ไหนเป็นตาสั่งแต่ดูจุลู
คบกิน มาจก
อีหัวสูงที่หาเนาะสูงโคตรอะไรเนาะ
คบกิน
มาออกให้ไหนจะเคียว
ตกเก็บมันบ่บ่ไม่เท่าสิไปมีมีเวียก
เจ๊กับเจ๊กับ กับมาคบกินมาคบกิน
จะไปใจ
อืม
มามันจะได้คบกินนะ
กูหัวอีหยังกูเห็นยังมาทันแล้ว
มื้อนี้
เออมันจะกัดตีนกัด
เห็นใหญ่นะพี่
ไม่ใช่เสียงกู
ตีนนะกัดตีนเออกัดตีนนี่
ว่าดีกว่าเอาให้ก็เกาะพูนอยู่
โอ้หวานนี่ก็ได้
กัดตีน
เอาอ้อหวาน
อืม
กัดตีน
นี่กะ
เอ๊ะ
บ่ได้
ปินลังลงลูกปินลังลงอย่าเห็ดแบบสั้นเออปินลังลงล่ะปินลัง
อยากไล่มาอยากไล่มาซื่อ
เพิ่นเอาหน้าลงเกินหน้าปวดหลัง
เอ้ยก็บ่ฮู้เอ้ยบ่เคยเติมจักเทื่อ
กินข้าวตำบักหุ่งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้บ่มีอาหารกินข้าวกับตำบักหุ่ง
เบิ่งพี่น้องขนาดบ่มีอาหารได้อนี่
หาม
มันมีอาหารนี่สิสำใด
ตำบักหุ่งอาหาร โอ้ยไข่กับเลือดเป็นหน่วยละคือ
เอ๊ะ
เขาใช้น้ำลาย อืม ไปน้อง
คุณ
คือบทา น้องดิ
คุณ
ไปใส่
ไม่คุณน้ำมันคุณ
เต้ เต้เอ้ย
เต้
ซุยเขาไปเบิ่งน้องซุย
มันเห็ดหยังวะ เอิ้นเต้เต้เต้เห็ดหยังอะน่ะ
ยัง
ฮะ
แกง
ป้าโทรมาหาลูกน้ำแข็ง
น้ำแนน
น้ำเน่นบ่มี
น้ำแกง
แข็งกับบ่มี ป้าเดี๋ยวลองกินคนในตู้เย็น มาหาน้ำเย็นกินเฉยได้ใช่
น้ำ น้ำแนน
ปะถือลงถือลงกระลางกูปะ จิ้วเออถือเอา งามเด้คอยเด้อ คอยคอย
อีดอกกินก่อนจะมาแห่งแห่งสักแห่งตาย
น้ำ
ขึ้นไปเอาน้ำได้ ขึ้นไปงุ้มอยู่ได้น่ะนะตู้เย็นน่ะ
หลานพ่อหน้าบอสจับดีๆมาหลุดสตีนนะลูก
น้ำมาสิโคตีนกับมา
ตามมาเอาตะปิ
มา
อืม แบกเอียงมาน่ะ บ่
เกี่ยวเบน เงี้ย
แบกเคียง
เที่ยง ตากผ้าตากฝนมันแดด
เรื่องลงก่อน
เอออืมโอ้ ยกล้อ
ใส่ใส่ อ่ะมังนาวนี่เบิดแล้ว
คุยเลย
ใส่กูหน่อยแท้
คุย
กูบ่ใส่กูละลายคนนี้แน่
เออ
อันน่ะ จากมือนั่งไปก็เกี้ยงเกี้ยงเอาใหญ่มาเด้อ
เออเออ
ทำใหญ่เกี้ยงมา
มันเป็นยังมันสมบ่ ใส่ลายโพด น้องโฟน พี่เลี้ยงน้องเต้
โทรบอกเลยได้ว่าให้เอามังมะนาวลดลงเด้อ
อะไรพี่น้อง
อืม
ออกมากินตามสมน้ำกันตี สุขสบายดีพี่น้องเอ้ยกินตามสมน้ำมันใหญ่เกียวเด้อ
อืม เดินย่นพี่น้องเหลือมาบลงมากินกาบลง
บริษัทเงินบ่อีกบ่อีกเงินเราห้องบ่จัก
ไม่ต้องใส่เผ็ดสมคือสิเผ็ดแต่
แด
เฮ็ด
ง
ทั้งเพชรทั้งสม
อืม
มาเอ็ดเขา
มันหมักสมเนาะ เผ็ดเปรี้ยวๆสมๆเปรี้ยวๆ
มันมากินตบตามมันอย่างนี้แต่สุก
น้ำลายแตกกินมาได้
เป็นหยัง
กระเพาะ
กระเพาะมันตึงเว้ยกินมันตึงกินปมปลาดุกครีมหน่อยหนึ่งก็ยังสมหน่อยหนึ่ง
กูบอกจะขอมาอีก มันไกลว่ะมันจบอีกจุเขา
เขานะลงมากินเลยลูก ตอนแรกเขาเย็นหลายเขานะงามใช้เป็นแบบทราบอยู่ อืม ต้องบอกคนออกเนาะมันเกกากู
หัวแก้ว
อืมบ่แล้ว
อะไรบอก
บางครั้งก็จะเหยียดก็แข่งนะลูกตบเข้าแข่งนะ
ง่ายล้างเสด้อง่ายล้างเสด้อไปซื้อเพชรกินเถอะ
มันใส่ทิพ
กินโลดให้ยังถ่ายคลิป
เพื่อถ่ายคลิปแล้วทั้งพีมันสิเบิดก่อนเลยนะ
เบิดกันบ่เป็นหยัง
บอกเอาดูผีเขาเอาลูกอ่ะ
มันทันเบิดง่ายเดี๋ยวกูเบิ่งแล้วเบิ่งเซ็ตเฮ็ดไปเสีย
เป็นหยังอีกจะรู้ในป่า
ยำอี กินข้าวนะ
กินข้าวบ่ซ้ำหัวน้อง มาดูน้อง เฮ็ดสลึงอยู่
กินแต่ห้องกินหัวโปขึ้นโบขึ้นนะอ้าย อืม
ยังไง ขนม นมนี่ เจ๊อยากกิน
ใส่บ่วงบดมันบ่แซ่บนะพี่น้อง มันคือใส่มือ มือขุยอะลูก มือหยิบเลยจ้ะ
โคกเท่าไรนี่เอ้ยบุ๋ม
ที่พัน
อืม
บุ้มไปว่าน้ำไผ่บ่บุ้มมานี่
อ๋อ อ๋อเอาบอก
ไปหยอดยาบ่
อืม ยายาขันมาท้อง
อืม
เพิ่นอิ่มนะฮะเด็กไปปะผู้นั้นเดือปะผู้นี้
อังกา
บอกกันทุกคนค่ะ เดี๋ยว
ไอโฟน นี่ใกล้สิได้เมื่อแล้วเนาะ ไอโฟน นี่
อืมโดนตกนะหน้ากากยาวกว่าแล้วไม่หมดนะ
พ่อพ่อ มา
ป้อนไออีไป
ป้อนอะไรอีนะลูกให้ป้ากินข้าว
หันไปทางน้องอาเต้พี่น้องไปเบิ่งไกลๆเบิ่งหน้าคนดื้อ
บอกว่าแม่มาเสียง
เต้น้อยยิ้มหวานดู ยิ้มหวาน โอ้ย
อืม
กัดเอาลูกอย่ายิกกัดเอา มันเปื้อนนะกัดเอาไว้ กัดเอากัดเอาเร็วๆจะน้อยนั่นกระโปะมันอยากกินนะกัดเอานี่กัดแบบแม่เนี่ย
อืม อืมเอา เอาคุณโล
ลูกมา เอามาเร็ว
ไปกินแนวจัง
เบิ้ง
เออเออ
ตัวนี้บอกมาหาไม่เห็นใส่
อืม
อยากมาพอดี
มาเอง
อืม
เนื้อบนเตียง
เมื่อยห้าพันมาเอง
ตื่นแต่นอนไปเห็นนอนนางสู
อืม
เห็นอยู่บนเตียง
อือหือ
แจ็คมันมาทางไหน
เสียบห้อยขาด
เดี๋ยวเบิ่งใจไปหล่อผู้ห่านด้วยกันทางใต้ก็ไป ทางน้ำมงกับเขา
บ่มีขาเลย
จะเอาผ้าเย็นไหนไหมคือ ผ้าเย็นนอกมาแทนมัน
นะ
โอ้ย หยุดหยุดป้า
กินน้ำ
มา บอมันเปื้อนแล้วใหม่ แล้วใหม่ไปล้างมือเร็วๆลุกลุก
นี่ได้นี่น้ำนี่
ลุกมาล้างมือก่อน
อืม
นั่งมู
ทอกเสียจองเนื้อล่างให้มัน
อืมลุกมาล้างพี่มาล้างพี่
นั่งมู
บ่ล้างหันลงมาล้างอยู่ลุมมันเร็ว พี่มาล้างทั้งแม่นี่ พี่มาพี่ มาพี่
นั่งมูนั่งมู
ล้างมือมาล้างพี่ เร็ว ลุกมา ลุก ลงแต่เตียงก่อน เออ
เอ๊ะ
นั่งลง นั่งลง ถู ถู ถูถูมือน่ะถู อืม พี่นั่ง พอ บอกกินเด้อวันนี้เด้อมันเปื้อนเด้อ หยุดไปนั่งดินอยู่ผู้
อืมกิน
อ่ะกินก็กินตัวนี้ ยืนกินอยู่ลุมนะบอกขึ้นหน้าก็ยัง เออเออนั่งกินอยู่ผู้แหละลูก เออขึ้นนั่งกินอยู่ผู้แหละ
นั่งนี่ได้นี่
เออ
นั่งนี่
ขึ้นนั่งนั่นแหละเออขึ้น
กอง ยังไม่ได้
ยังเก๊กกิน
อ่ะถูหญ้าไว้ ถูหญ้าไว้ โอ้ย พอกันคลิปหนาพี่น้องดีที่แม่งสุขุสุขคนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม
บ๊ายบายเลยมาลูก
สบายดีพี่น้องโหน